นะครับ เครื่องปรุงขนมเส้นน้ำหมูเมืองแป้นะครับ ก็จะมีตี้เปื้อนๆ ได้หันนี่นะครับ อันนี้เครื่องเคียงมันนะครับผม กระเทียม หอมเจียว หอมน้อยสับ ถั่วงอก ตี้ขาดบ่ได้ก็คือขนมเส้นนะครับ แล้วมีผักกะหล่ำ ผักบุ้ง แล้วก็มีมะเขือส้มนะครับ อันนี้ส่วนของหลักๆ ก็คือกระดูกหมูนะครับ หมูติดมันติดจิ๊นหน้อยนึ่งครับผม แหมอย่างนี่นะครับ เป๋นหมูบดนะครับ ซื้อหมูบดมา นี่นะครับ ตี้ขาดบ่ได้แหมก็คือน้ำฮ้านะครับ น้ำป๋าฮ้านะครับ บ่ฮู้ว่าตี้อื่นนี่เขาจะใจ๊น้ำป๋าฮ้าแบบใดนะครับ แต่ผมยังใจ๊น้ำป๋าฮ้าตี้เป๋นน้ำนะครับ บางตี้เขาก็จะใจ๊เป๋นฮ้าสับแล้วเขามาเคี่ยวเนาะ แต่ไอ้ตั๋วนี้ก็คืออยากใจ๊เป๋นน้ำป๋าฮ้าจะนี่เลยนะครับผม ครับผม เดี๋ยวสักกำเดี๋ยวเฮามาเริ่มต้นเยียะขนมเส้นน้ำหมูกั๋นก่อนนะครับ ติดต๋ามเน่อ สวัสดีเปื้อนๆ นะครับ มาปะกั๋นแหมรอบนึ่งแล้วนะครับ เด็กตึกเหลืองนะครับ วันนี้มาต๋ามสัญญาตี้ได้บอกไว้นะครับ เฮาจะได้เยียะขนมเส้นน้ำหมูเมืองแป้นะครับผม จะใด เฮามาลงมือเยียะกั๋นเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะได้ตั้งหม้อขางเพื่อตี้จะ เฮาทำก๋านตี้คั่วหอมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเฮาก็จะเอาน้ำมันของตี้ว่าคั่วหอมเนี่ยครับนะครับ เฮาจะมาคั่วกระดูกหมูอันดับแรกนะครับ เฮาจะมาคั่วกระดูกหมูก่อนครับผม เดี๋ยวเฮารอน้ำมันเดือดกำนึ่งนะครับ เฮาจะเอากระดูกหมูลงไปเลยนะครับ เฮาจะคั่วหมู กระดูกหมูหื้อมันสุกก่อนนะครับ เฮาจะคั่วกระดูกหมูหื้อมันสุกก่อนนะครับ เนี่ย น้ำขนมเส้นเนี่ยครับ ต้องใจ๋เย็นๆ บ่ได้ใจ๋ฮ้อนนะครับ เฮาจะคั่วมันสุกนะครับ อันดับแรกนะครับ เคี่ยวกระดูกหื้อมันสุกนะครับ นะครับ ขนมเส้นน้ำหมูนะครับ เครื่องเคียงมันมีหลายอย่างครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ อย่างหลักๆ ก็คือมีถั่วงอก ต้นหอม หอมน้อยนะครับ ผักบุ้ง กะหล่ำหัว ผักกระถินนะครับ แล้วแต่คนชอบครับ สับได้หมดเลย ครับผม หลังจากตี้เฮาคั่วกระดูกเกือบจะแห้มแล้วนะครับ อันตี้ลืมบ่ได้นะครับ ก็คือหมูบดนะครับ เฮาจะใส่หมูบดนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ใส่หมูบด เน้นหมูนะครับ เน้นหมู เดี๋ยวเฮารอหื้อหมูมันสุกสักกำนะครับ ครับ ครับผม เฮารอหื้อหมูสุกสักกำ ผม ตอนนี้นะครับ ผมผัดนะครับ ผัดหมูบดแล้วก็กระดูกรวมกั๋นแล้วนะครับ อย่างหอมเลยนะครับ เพื่อตี้จะหื้อหมูเนี่ยสุก แล้วก็กระดูกก็สุกเลยครับ หื้อน้ำมันจะแห้งหน้อยนะครับ สังเกตดูนะครับ แหมสักกำ หื้อมันแห้งแหมน้อยนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอานี่ใส่เลยนะครับ นี่ อันนี้คือน้ำฮ้านะครับ น้ำป๋าฮ้าบ้านเฮานะครับ น้ำป๋าฮ้าเมืองแป้นะครับ เมือง ปกติอะผมบ่ฮู้ว่าตี้อื่นน่ะ เขาจะใจ๊ฮ้าบดแล้วมาเคี่ยว หรือว่าซื้อน้ำฮ้าเป๋นขวดมาจากร้านต่างๆ มานะครับ แต่ผมบ่ใจ๊ ผมอยากเน้นแบบสมัยก่อนนะครับ ออริจินอลสมัยก่อนนะครับผม ครับ ผมจะตัดเลย นี่นะครับ นี่ น้ำฮ้านะครับ น้ำฮ้านะครับ ถ้าหม้อนะครับ ถ้าหม้อขนาดนี้ ถ้าหม้อขนาดนี้นะครับ แนะนำหื้อใส่น้ำฮ้านะครับ ถุงเดียวนะครับผม ถ้าใส่สองถุงอะ มันจะเก็มครับ นี่ครับ พอเฮาใส่น้ำฮ้าเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะรอหื้อหมูบดกับกระดูกเนี่ยครับ หื้อมันซึมน้ำฮ้าเข้าไปนะครับ เพื่อตี้รสชาตินะครับ มันก็จะลำนะครับ อย่างลำนะครับ เดี๋ยวเฮารอหื้อน้ำฮ้าเดือดนะครับ เดือด หื้อน้ำฮ้าเคี่ยวน้ำฮ้า หื้อน้ำฮ้าเดือดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะมามีส่วนผสมอะหยังแหมหลายๆ อย่างนะครับผม บ่ดีถ่ายนัก เดี๋ยวผมตัดต่อ เคล็ดลับใหม่นะครับ ผมก่ำลังจะเกยฮู้นี่นะครับ ปกติเวลาเยียะหนมเส้นน้ำหมูเนี่ย ผมก็จะคั่วกระดูก คั่วหมูบดอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำฮ้าเข้าใส่ พอน้ำฮ้าใส่เดือดอย่างเรียบร้อยแล้วหมดแล้วก็เทลงหม้อ แล้วก็พอน้ำเดือดปุ๊บก็จะเอาเลือดลงใส่ เปิ้นบอกว่าถ้าเอาเลือดลงใส่ในน้ำหนมเส้นตี้เฮาคั่วอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมันจะคาวครับ เปิ้นก็เลยบอกว่าหื้อเอาเลือดตี้เฮาซอยแล้วนะครับ เอามาลวกแหมกำครับ เนี่ยครับ ผมก่ำลังจะฮู้วิธีนะครับ มาลวกแหมกำ นี่นะครับ มาลวกเพื่อตี้จะบ่หื้อมันคาวนะครับ ลวกเดี๋ยวเฮาก็จะตัก เอาตักขึ้นใส่หม้อครับ นะครับ นี่ครับ ลวกแหมกำหื้อเดือด ถ้าเดือดแล้วเฮาก็จะตักขึ้นใส่หม้อเลย หลังจากตี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ตี้ขาดบ่ได้ก็คือฮากผักชีนะครับ ฮากผักจีนะครับ ฮากหอมน้อยนะครับ เนี่ย เวลาเอาใส่แล้ว เอาต้มแล้วหื้อมันหอมนะครับ นี่ พอใส่นี่ปุ๊บนะครับ เฮาก็จะเอาน้ำตี้ว่าเฮาเคี่ยวกระดูกกับหมูบดนี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ นะครับ ผม ต๋อนนี้นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เฮาก็จะแตวเอาฟองออกครับผม นี่นะครับ เฮาจะแตวเอาฟองออกก่อนครับ เพื่อตี้จะหื้อน้ำมันใสเนาะครับผม นี่นะครับ เฮาแตวเอาฟองออกก่อน ครับผม ครับ แตวออกแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเลือด เลือดตี้เฮาต้มลวกแล้วตะกี้นะครับ เอาเลือดลงใส่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เอาเลือดลงใส่
เจ้ามันหลอกกันนะ เจ้ามันเฒ่า คนเฒ่าขาย
นะครับ นี่ครับ รอหื้อน้ำเดือดแหมกำนึ่งนะครับ ต๋อนนี้เฮาใส่เลือดครับ เป๋นเลือดไก่นะครับ เลือดไก่นี่มันจะนิ่มแล้วก็อ่อนดีนะครับผม เดี๋ยวรอหื้อน้ำเดือดแหมกำ เดี๋ยวเฮาก็จะกิ๋นได้เลยนะครับผม ก็จะแต๋วนะครับ เมืองแป้เขาฮ้องว่าแต๋ว เอาฟองตี้มันเดือดนี้ออกไปขว้างนะครับ เพื่อตี้จะหื้อน้ำมันใสนะครับผม รอหื้อน้ำเดือดสักกำ เฮาก็จะเอาเลือดใส่นะครับผม รอสักกำนะครับ ครับผม ต๋อนนี้นะครับ หนมเส้นน้ำหมูของเฮาพร้อมแล้วนะครับ ดูเดือดอย่างเหมาะเลยครับ อย่างเหมาะเลยครับ ต๋อนนี้พร้อมตี้จะกิ๋นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ถ้วยก่อนเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ หนมเส้นนะครับ หนมเส้นบ้านกะซ่องนะครับ หนมเส้นบ้านกะซ่องเลย นี่ครับ เครื่องเคียงมันก็จะมีใส่หนมเส้น ถั่วงอกนะครับ ใส่ถั่วงอก ใส่ผักจีนะครับ หอมน้อยนะครับ หอมน้อย นี่ แล้วก็หอมเจียว นี่ครับ นี่ หอมเจียวนะครับ นี่ครับ มา นี่นะครับ เดี๋ยวเฮาเอาน้ำ เอาตักน้ำใส่เลยครับ แล้วแต่ว่าใผจะชอบนะครับ ชอบมะเขือส้ม ชอบเลือดหยังก็ตักไปเลยนะครับ ดูครับ อย่างเหมาะเลย นี่ แต่ผมชอบเลือดนะครับ นี่ มันนัวดีนะครับ เลือดครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็น้ำเยอะ น้ำนักๆ ครับ น้ำนักๆ เลย น้ำเล่อๆ เลย นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำหนมเส้นน้ำหมูเมืองแป้นะครับ พร้อมกิ๋นแล้วนะครับผม มาครับเปื้อนๆ ครับ มากิ๋นหนมเส้นน้ำหมูเมืองแป้ตวยกั๋นนะครับ ครับผม ขอตั๋วไปกิ๋นหนมเส้นก่อนนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้า FC อยากหื้อเยียะกับข้าวหยังก็เม้นมาได้นะครับผม เด็กตึกเหลืองก็จะเยียะต๋ามตี้ FC เม้นมานะครับผม สวัสดีครับ
เอาออกก่อนค่ะ